หน้า glow หน้า dewy หน้าดูมีมิตินะคะ ก็เลยอะขอลองน้องตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คือนิวจะบอกว่าในแป้งอ่ะเขาจะไม่เห็นเม็ด shimmer ขนาดนั้นนะทุกคนไม่ได้แบบ
คือสำหรับของนิวนะนิวมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคราบอะ เพราะนิวใส่แว่นตรงนี้จะเป็นที่นิวใส่แว่นนะแล้วก็
ตรงดูมันมันดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะคะอ่ะแล้วก็ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่กับนิวนะคะในช่องของ Newjy อีกแล้ว แล้ววันนี้นะคะนิวก็กลับมาคนกับการรีวิวนะคะ เป็นรีวิวน้องตัวนี้เลยทุกคนแป้งศศินะคะ ซึ่งเขาออกมาทั้งหมดเนี่ยสองรุ่นด้วยกันนะนิวจะบอกก่อนนะคือมันจะมีรุ่น matte นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นของ glow นะคะ คือทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลยทุกคนแต่ต่างกันที่ตัวเนื้อแป้งรุ่น matte เนี่ยเขาจะไม่มีความแบบเป็น shimmer อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าตัวตัว glow ตัวเนี้ยเขาจะมีความเป็น shimmer แบบหน้าเล่นแสงนะคะแต่วันนี้ตัวที่นิวจะมารีวิวเนี่ยก็คือนิวจะรีวิวตัว glow ก่อนนะคะเพราะวันนี้นิวอยากแบบหน้า glow หน้า dewy หน้าดูมีมิตินะคะ ก็เลยอะขอลองน้องตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ sasi Magic Glow นะคะ Foundation นะคะ Powder นะคะเป็นแป้งพับผสมรองพื้นทุกคนอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อ matte แต่มีประกาย shimmer นะคะ แล้วก็คุมมัน เอส พี เอฟ นะคะ สามสิบ พี เอ สี่บวกนะคะทุกคนอ่ะตัวนี้นะคะคำเคลมที่เขาแบบแปะมาข้างหลังให้เราเลยนะเขาบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะทุกคนที่เนื้อโปร่งแสงนะอ่ะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันทุกคนแล้วก็ปกปิดนะคะปานกลางถึงสูงสุดนะคะ แล้วก็ช่วยอำพรางจุดบกพร่องต่างๆได้แบบแนบเนียนนะคะทุกคนแล้วก็มาพร้อมประกาย shimmer ขนาด สามสิบ ไมครอนนะคะเป็นขนาดพิเศษเลยนะคะเพื่อช่วยแบบเพิ่มความฉ่ำวาวความเปล่งประกายนะคะเมื่อเวลาที่หน้าเราเนี่ยโดนแสงทุกคนอ่ะแล้วก็เนื้อแป้งนะคะติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะแล้วก็ควบคุมมา สิบสอง ชั่วโมงนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีเทคโนโลยีนะคะ Double Function Fit นะคะเพื่อที่แบบจะบำรุงให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสได้ด้วยนะคะแล้วก็มีวิตามิน อี ด้วยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเขาก็จะปราศจากนะคะพาราเบนแอลกอฮอล์นะคะทุกคนก็สำหรับคนแพ้ง่ายเนี่ยคือใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะมาในปริมาณนะคะ แปดจุดห้า กรัมนะคะทุกคนและหลังจากเปิดการใช้งานเนี่ยเราจะใช้งานได้ถึงสองปีเลยทีเดียวนะคะคือยี่สิบสี่เดือนนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปแกะดูด้านในกันก่อนเลยนะคะนิวนะคะใช้เป็นสีเบอร์ศูนย์สองนะคะทุกคนคือไม่ว่าจะเป็นแป้งหรืออะไรก็ตามเนี่ยนิวจะเป็นคนที่ใช้สีศูนย์สองคือสีกลางๆได้อยู่แล้วนะคะเพราะถ้าเป็นหนึ่งเนี่ยคือนิวจะขาวมากและถ้าสามเนี่ยก็คือจะ drop ไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันเลยดีกว่านะจ๊ะมาทุกคนอันนี้นะคะคือแพ็กเกจด้านในเขานะตัวผิวหน้าเขาเนี่ยจะเป็น matte แล้วก็จะมีเหมือนแบบเป็นตัวหนังสืออย่างงี้ใช่ป่ะแต่พอข้างหลังอะทุกคนเขาจะเป็นแบบเป็นเงาเงาอะเออมันเขาจะไม่ใช่แบบพื้นผิว matte นะอะและเปิดเข้าไปข้างในนะคะเขาก็จะมีแบบกันหน้าแป้งมาให้ด้วยนะคะแบบทำมาเรียบร้อยมากแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเป็นกระจกนะคะแล้วก็เป็นตัวแป้งและ มีช่องใส่พับมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ซึ่งมี ช่องใส่พับมาด้วย อ่ะ เป็นพับแบบอย่างเงี้ยทุกคน เป็น เป็นฟองน้ำอ่ะ เออ เป็นพับฟองน้ำที่แบบยืดหยุ่นนุ่มๆได้เลยนะ เนื้อเขาค่อนข้างนุ่มเลยนะทุกคน คือเวลานิวปาดเขาอะไรอย่างเงี้ย คือสัมผัสก็คือแบบนุ่มอ่ะ เออ เป็นแบบ ละมุนมืออ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็สีเขานะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งมันก็แทบจะพอดีกับสีมือนิวเลยนะ อาจจะมีเหลืองขึ้นมานิดหน่อยนะคะทุกคน นี่เนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เวลาเกลี่ย นี่ นะจ๊ะ บางคนอาจจะงงว่าเออทำไมฉันเปลี่ยนฉาก คือนิวจะบอกว่าพอนิวอ่ะใช้ฉากอย่างเงี้ยทุกคน แล้วนิวต้องสาดไฟอ่ะเข้าหน้านิวใช่ป่ะ ปรากฏว่าช่วงเนี้ยหน้านิวไหม้ทุกคน เออคือหน้ามันไหม้อ่ะ คือนิวก็งงว่ามันไหม้ได้ไงวะ นิวก็เลยแบบอาจจะต้องแบบเลี่ยงหลีกเลี่ยงแสงที่มันจะปะทะหน้าของนิวโดยตรงนะคะ ก็อาจจะใช้ฉากแบบนี้ไปก่อนนะคะ อ่ะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ปัญหาผิวหน้านิวนะคะ นิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ย นิวจะมีพวกแบบกระเล็กน้อยนะคะขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงใต้ตาเนี่ยดำนะคะ แล้วก็รูขุมขนช่วงนี้นะคะ ก็กว้างนะคะทุกคน แต่ว่าช่วงเนี้ยดีมันดีขึ้นแล้ว เออไม่ได้แบบกว้างขนาดแต่ก่อนนะคะ อ่ะก็ส่วนตัวนิวนะคะ นิวเป็นคนผิวผสมนะคะ มันช่วง T-zone แล้วก็ช่วง U-zone เนี่ยจะเป็นผิวปกติเลยนะคะ ไม่แห้งไม่มันนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ มาลงกันที่หน้าก่อนเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะ คือจะเป็นฝั่งนี้นะ คือนิวจะบอกว่าในแป้งอ่ะเขาจะไม่เห็นเม็ด shimmer ขนาดนั้นนะทุกคนไม่ได้แบบไม่ได้เห็นเม็ด shimmer วิบวับวิบวับในแป้งขนาดนั้น แต่พอลงมาบนหน้าทุกคนนิวจะบอกว่าทุกอณูอ่ะคือเป็น shimmer เลยอ่ะนึกภาพออกปะก็ทุกอณูอ่ะเป็น shimmer ทุกทุกผิวที่เกลี่ยแป้งลงไปอ่ะมันเป็น shimmer ปิ๊บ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 ขึ้นมาแบบเนี้ยอันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ได้ลงนะส่วนอันนี้คือฝั่งที่ลงแล้วนะ เนี่ย เห็นไหมเออเนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็นแบบ shimmer แบบวิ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 บเต็มหน้าเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ การปกปิดเนี่ยคือในระดับปานกลางจริงทุกคน เป็นในระดับแบบปานกลางนะคะ ค่อนไปทางแบบเกือบสูงอะแต่ไม่ได้สูงปี๊ดขนาดนั้น มันมันเกือบจะสูงอะถ้าจะสูงกว่านี้คือต้องบิวเข้าไปนะ ถ้าเป็น shimmer อย่างเงี้ยทุกคน แล้วถ้าคนรูขุมขนกว้างมากๆอะมันเน้นนะ เออคืออันนี้คือตามความรู้สึกนิวเลยนะ เพราะว่าขนาดนิวส่องกระจกอยู่ตอนนี้นิวยังรู้สึกว่ามันเออมันเน้นรูขุมขนชั้นอยู่อะเออประมาณเนี้ยทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าแบบคนอื่นจะเป็นไหมอ่ะแล้วส่วนเนื้อแป้งนะคะทุกคนนิวมองว่าเนื้อแป้งเขาเนี่ยมีความนุ่ม smooth แล้วก็มีความเกลี่ยง่ายนะคะทุกคนแล้วก็เกาะกับผิวหน้าได้ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ว่าถ้าคนผิวแห้งเนี่ยอาจจะต้องแบบทาบำรุงหนักๆหน่อยมันถึงจะแบบว่าเกาะผิวแบบได้ดีเหมือนคนที่แบบผิวผสมหรือว่าคนผิวมันนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรานะคะ ไปลงกันอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ โดยรวมแล้วแบบถ้าลงทั้งหน้าเนี่ยทุกคนคือนิวมองว่าหน้าเรามีมิติแบบเขาจะเขาเรียกว่าอะไรคือมันเห็นแบบเห็นสันเห็นขอบอะไรแบบเนี้ยทุกคนเออคือมันดูแบบ glow glow จริงๆนะเออมันดูแบบฉ่ำๆอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าพอซูมเข้าไปใกล้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยเออเป็นแบบวิบวับวิบวับแบบนี้นะคะแต่ว่าพอมองไกลๆก็จะเป็นแบบเออหน้า glow หน้าแบบดูแบบ dewy ดูแบบเห็นมิติของหน้านะคะประมาณนี้เลยนะคะคือนิวก็รู้สึกว่ามันเออฉันทาแป้งไปอะแต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกแบบรำคาญหน้ารำคาญจิตรำคาญใจอะไรขนาดนั้นนะคะก็เดี๋ยวนิวนะคะขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะมาจ้าทุกคนตอนนี้นะคะนิวก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะก็วันนี้นะคะคือไม่ได้ลงอะไรที่เป็น shimmer เพิ่มเลยนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า เขามีความเป็น shimmer เยอะอยู่แล้วนะคะก็ ทำแค่แบบปัดบัตรมูสนะคะที่เป็นแบบเนื้อครีมนิดๆนะคะแล้วก็ทาปากด้วยลิปมันแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูแบบเออผิวแบบที่มันเซ็ตตัวแล้วนะทุกคนแบบกับแสงธรรมชาตินะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนเขาจะมีความเป็น shimmer แบบเกาะผิวแบบชัดเลยนะตอนนี้นะคะเป็นเวลานะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งจ้า นี่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะจับเวลากันตั้งแต่ตอนนี้เลยทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะกลับมาเจอกันในช่วงถัดไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตผิวกันจ้า
มาจ้าทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตผิวกันนะคะตอนนี้นะก็ที่เห็นตอนนี้ก็คือ มันเริ่มมีความมันออกมานะทุกคนแต่ว่าความมันอะมันไม่ได้ทำให้หน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันมันไม่ทำให้หน้าดูแบบรับไม่ได้ทุกคนมันเป็นความมันแบบว่าออกมาสักประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ การปกปิดนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคือสำหรับของนิวนะนิวมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคราบอะ พอนิวใส่แว่นตรงนี้จะเป็นที่นิวใส่แว่นนะแล้วก็ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของแบบรูขุมขนนะคะทุกคนอันนี้เป็นจมูกนะคือเมื่อกี้นิวมีการแบบปิดแมสไปนะคะทุกคนก็จะมีติดแมสออกมานะจะติดในช่วส่วนของรูจมูกนะคะทุกคนเนี่ยเห็นปะจะเป็นติดตรงกลางออกมาแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็ เอ่อการปกปิดก็คือยังแบบอยู่ดีเหมือนเดิมนะแต่ว่ามันจะมีเป็นคราบแบบที่นิวบอกไปนะคะแล้วก็ สีเนี่ยก็ยังไม่ได้ drop ลงนะคะทุกคนยังแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนช่วงเช้าที่หน้ามันจะดูสว่างๆนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณสักห้าชั่วโมงได้แล้วไหมทุกคนก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง ถึงสี่โมงครึ่งอะประมาณนี้นะคะแล้วก็ เอ่อสภาพแวดล้อมที่นิวอยู่ก็คือนิวจะอยู่ในร้านอย่างนี้นะคะ เป็นร้านนวดนะแต่ว่าไม่ได้เปิดแอร์นะคะคือว่าตอนที่ยังไม่มีลูกค้าเนี่ยนิวจะไม่ได้เปิดแอร์นะก็คือจะอยู่แบบนี้เลยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรานะคะกลับมาเจอในช่วงถัดไปเลยค่ะ
มา ตอนนี้นะคะเป็นเวลานะคะทุกคน สี่ทุ่มห้านาทีนะคะ ก็ประมาณเก้าชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าจะไปครบสิบชั่วโมงเนี่ยก็คือจะครบตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ก็เช็คผิวกันคร่าวๆนะคะ ก่อนซับมันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผิวนะคะเก้าชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคนควรจะเห็นว่าตรงนี้เป็นคราบนะคะ คราบแบบแว่นอะเออคือแว่นมันก็คือนิวเข้าใจนะช่วงเนี้ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเออใส่แว่นจริงๆก็เป็นทุกยี่ห้อนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นน้อยหรือจะเป็นเยอะนะคะ แต่ว่าตรงนี้ไม่เข้าใจ ตรงเนี้ยมันเป็นคราบออกมาอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นนะคะ ประมาณเนี้ย เออนะคะอ่ะแล้วก็ตรงช่วงจมูกนะคะ หายไปนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความมันออกมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคือยังมีรองพื้นเนี่ยเหลือไม่ใช่ คือยังมีแป้งเนี่ยเหลืออยู่บนหน้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะทุกคนเหลืออยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าไม่รวมนับรวมจมูกนะคะ เออ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็โอเคตกร่องนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สองข้างนะคะ ทุกคน โดยรวมประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มซับมันกันเลยดีกว่านะคะ มาค่ะทุกคนนิวซับมันเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ความมันนะคะในเก้าชั่วโมงนี้นะคะ ก็ถือว่าการคุมมันเนี่ยทำได้ปกตินะคะ ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ถึงกับว่าดีมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับว่าแย่มากนะคะ เพราะของนิวเนี่ยคือถ้ามันจริงๆก็คือแบบสุดแผ่นนี้ก็คือปริ่มมาเลยนะปริ่มขอบแล้วก็ขึ้นอีกแผ่นหนึ่งนิดหน่อยค่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบนิวมองว่ามันเป็นการคุมมันปกติอะพอซับมันออกมาแล้วเนี่ยนิวจะบอกว่านิวอะแอบเห็นคราบขึ้นมาตรงตรงหน้าผากนิดนึงเงี้ยเห็นทุกคนเห็นปะเออมันจะเป็นขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ตรงแก้มตรงนี้นะคะ ก็มีเพิ่มขึ้นมานะคะอ่ะแล้วก็มีอาการที่แบบว่าแป้งเนี่ยติดออกไปกับกระดาษซับมันนะคะ นี่ก็จะเป็นขาวๆแบบนี้เลยนะอ่ะอันนี้นะคะก็เป็นผลการคุมมันของนิวในวันนี้นะคะได้แล้วเดี๋ยวเรานะคะ มาเข้าสู่ช่วงสรุปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ในเรื่องของการคุมมันนะคะ ที่เขาบอกว่าคุมมันมา สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เมื่อกี้นิวพูดไปแล้วเนาะนิวมองว่าเขาคุมมันได้ในระดับปกติคือไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่มากนะคะ เป็นคุมมันในระดับกลางๆนะคะสำหรับคนผิวผสมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแบบติดทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กันน้ำกันเหงื่ออะไรเงี้ยนิวมองว่าเขาก็ยังทำได้ในระดับแบบกลางๆนะ คือไม่ได้เขาไม่ได้ติดทนขนาดนั้นนะ คือพอเวลาซับแป้งหรือว่าแบบเช็ดเหงื่อหรืออะไรเงี้ยมันก็มีความเป็นคราบขึ้นแล้วก็ติดออกมาจากทิชชู่ติดออกมาจากกระดาษซับมันนะคะ ก็ถือว่าแบบไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของ shimmer คือนิวมองว่าโอเคเม็ดประมาณนี้กำลังดีนะคะ คือไม่ก่อให้เกิดการอุดตันใช่ไหมส่วนเรื่องการปกปิดเนี่ยคือนิวจะบอกเลยว่าเขาไม่ใช่งานผิวทุกคนเขาเป็นงานปกปิดงานตึบงานเนื้อแป้งอย่างเงี้ยเลยอ่ะเออคือเนื้อแป้งมันจะมีความเป็นเนื้อแป้งเขาจะไม่ได้มีความเป็นเนื้อแป้งที่ทาออกมาแล้วธรรมชาตินะคะอ่ะแล้วก็เรื่องการอำพรางรูขุมขนเนี่ยคือถ้ามองในในในรูปแบบแป้งที่เป็น glow นะคะคนที่มีรูขุมขนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เนี่ยนิวว่าตรงเล shimmer เขาเนี่ยมันน่าจะไปเน้นตรงรูขุมขนนะอันนี้คือโดยส่วนตัวของนิวนะคะ จากการที่นิวใช้วันนี้นะคะอ่ะแล้วก็ในเรื่องของ สภาพผิวเนี่ยคือนิวมองว่าถ้าคนผิวแห้งเนี่ยก็อาจจะแบบเออบำรุงนิดนึงนะคะก่อนใช้นะคะแต่อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนผิวแห้งที่ต้องการความเป็น dewy ความสว่างสดใสให้กับใบหน้าตัวเองนะคะเพราะคนที่มีสภาพผิวแห้งเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นผิวแห้งแล้วก็หมองคล้ำนะคะอ่ะตัวนี้ก็อาจจะไปแบบช่วยเพิ่มการกระจายแสงให้ใบหน้านะคะแต่ว่าคนผิวมันเนี่ยก็ให้ระวังเรื่อง shimmer แล้วก็รูขุมขนนะคะแต่รูแต่คนผิวมันเนี่ยจะไม่มีปัญหาในการใช้เนื้อแป้งตัวนี้นะคะสำหรับนิวนะคะอ่ะส่วนในเรื่องของราคานะคะและปริมาณนะคะและ packaging ที่เขาให้มาเนี่ยคือนิวมองว่ามันก็สมเหตุสมผลนะคะกับราคาหลักร้อยกว่าบาทนะคะและเขาทำได้ประมาณนี้คือนิวมองว่าโอเคเลยนะคะเหมาะกับสำหรับแบบคนที่แบบว่าชอบสินค้าที่แบบเออราคาไม่แรงมากแต่ว่ามันก็ดีอ่ะมันก็ใช้ได้อะไรประมาณนี้ค่ะคือ sasi Glow ตัวนี้นะคะคือตอบโจทย์นะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าสำหรับคนที่แบบชอบความ dewy ชอบความ glow นะคะถึงจะแบบว่าชอบตัวนี้นะแต่ถ้าคนแบบชอบแบบผิว matte ผิวอะไรเงี้ยคืออันนี้คือต้องผ่านก่อนนะคะสำหรับนิวนะคะอ่ะอ่าแล้วก็อยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าผลการทดลองของนิวในวันนี้นะคะนิวจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลนะคะทุกคนว่าคนนั้นมีสภาพผิวเป็นยังไงแห้งผิวแห้งขาดน้ำผิวผสมหรือว่าผิวธรรมดานะคะแล้วก็มีสภาพการดูแลผิวยังไงอย่างเช่นเออนอนดึกนอนน้อยหรือว่านอนเต็มอิ่มนะคะหรือว่าใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ในท่ามกลางแบบความร้อนหรือว่าความเย็นหรือว่าความปกตินะคะทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นผลที่จะทำให้เกิดการทดลองซึ่งแตกต่างกันออกไปนะคะทุกคนอันนี้นิวก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับนิวนะคะในวันนี้นะคะและการรีวิวนะคะ น้อง sasi Magic Glow วันนี้นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะต่อเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่กำลังจะตัดใจซื้อตัวนี้มาลองใช้นะคะก็ขอให้ที่นิวทำเนี่ยอ่ะเป็นแบบเหมือนเป็นผลต่อการตัดสินใจของทุกคนนะคะและ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะนิวนะคะฝากกดไลค์นะคะกด subscribe ให้นิวด้วยนะคะและถ้าใครนะคะที่อยากจะดูนิวทำอะไรเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็คือพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะหรือมีอะไรจะพูดจะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือพิมพ์มาได้นะคะก็เดี๋ยวนิวนะคะจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะคะทุกคนและเดี๋ยวเรานะคะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย